สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครึ่งปีหลังค่ะ ลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ดาวการงานกำลังจะย้ายเข้าภพวินาศ และเดินผิดปกติบ่อย ดีที่ดาวพฤหัสกำลังจะไปเป็นปทุมเกณฑ์ ช่วยไว้ได้ แต่ต้องขยันขันแข็งเยอะ งานใหญ่ไม่ได้จับ มีแต่งานเล็กๆ แต่หลายๆงานเข้าก็สร้างรายได้งามๆได้ มนุษย์เงินเดือนทำงานดี มีคนเห็น แต่ยังไม่มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า ต้องสร้างผลงานเป็นคะแนนเก็บไปก่อน ดาวมฤตยูยังคงอยู่ในภพการเงิน อาจจะได้เงินแบบฟลุกๆจากโชคลาภ เพราะดาวโชคลาภเป็นเกษตร แต่ก็มีเกณฑ์เสียเงินแบบไม่คาดฝันเช่นกัน ต้องควบคุมการเงินดีๆค่ะ ลัคนาราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดาวแห่งความสำเร็จย้ายสลับไปมาระหว่างภพการเงินและภพแห่งการเดินทาง ดาวการงานเป็นเกษตร ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรืองย้ายเข้าภพแห่งความสำเร็จ ดาวมฤตยูยังคงทับลัคนา ดวงเปิดให้เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าปีสองปีที่ผ่านมายังไม่ได้เปลี่ยน ควรเปลี่ยน ชีวิตจะก้าวหน้าขึ้น จะหาเงินได้เยอะขึ้น ปลดหนี้ได้ ยิ่งไปอยู่ไกลๆบ้านเกิดเมืองนอนได้ยิ่งดี หรือเดินทางบ่อยๆก็ได้ งานการต่างประเทศและงานออนไลน์จะโดดเด่นมาก แต่ต้องขยันขันแข็ง ดาวการงานอยู่ในภพการงาน แปลว่างานแน่น งานหนัก แต่ผลตอบแทนคุ้มค่า ได้คุ้มเหนื่อย ผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือ มีโชคลาภอยู่เนืองๆ ระวังหมดเงินไปกับภาษีสังคมด้วยค่ะ ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการงาน สถิตทับลัคนา ก่อนจะย้ายออกไปภพเรือนการเงิน แล้วเดินถอยหลัง ย้ายกลับมาทับลัคนา ดาวดีวนเวียนอยู่รอบลัคนา ส่งผลให้การงานเต็มไม้เต็มมือ งานเยอะ เงินเยอะ แต่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวมรณะ ยังคงวนเวียนอยู่ในภพการงานและความเจริญรุ่งเรือง จึงมักมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม ดาวแห่งความก้าวหน้าเป็นเกษตร มีเกณฑ์เติบโตในหน้าที่การงานสูงมาก ถ้าพร้อมลุย พร้อมสู้ปัญหาและขยันขันแข็ง เจ้านายและลูกค้าเมตตาปราณี สนับสนุนดี การเงินอู้ฟู่ มีเกณฑ์เป็นเศรษฐี ปลดหนี้ได้สำเร็จค่ะ ลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง กำลังจะย้ายออกจากภพเรือนเสียหาย มาทับลัคนา ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์ กำลังจะย้ายออกจากภพมรณะ เข้าภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน การงานค่อนข้างอึมครึม มีข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนแปลง แต่ยังไม่มีอะไรชัดเจน ต่อเมื่อดาวย้ายในเดือนตุลาคม การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น การงานลงตัวขึ้น มีโอกาสก้าวหน้า ได้เลื่อนขั้น หรือได้ขยายกิจการ การเติบโตอาจขรุขระ มีคนคอยขัดแข้งขัดขา หรือมีคนไม่เชื่อฝีมือ ต้องแสดงศักยภาพก่อน แล้วคนรอบข้างจะยอมรับในที่สุด การเงินมั่นคง อาจมีโชคลาภจากการเดินทาง แต่รายจ่ายเยอะหน่อยค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดาวพฤหัสยังคงสถิตอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ แต่จะย้ายออกช่วงปลายปี ต้องการริเริ่มธุรกิจการงานใดๆ ควรเร่งมือ หรือมีงานยากๆ ให้รีบเอามาทำช่วงกลางปี จะสำเร็จราบรื่นดี แม้มีดาวราหู ซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์เล็งดวงชะตาอยู่ แต่ดาวพฤหัสช่วยให้รุ่งเรืองได้ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย ควรเร่งกอบโกย แต่ปลายเดือนสิงหาคม ดาวเสาร์จะย้ายกลับมาเล็งลัคนา ดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าภพเสียหายช่วงเดือนตุลาคม ปลายปีจึงมีเกณฑ์งานติดขัด คู่แข่งเยอะ ปัญหาเพียบ ต้องเตรียมรับมือ ถ้าเร่งกอบโกยตั้งแต่กลางปี ปลายปีให้ถือเป็นการพักผ่อน รับงานน้อยๆ เอาเวลาไปเดินทางท่องเที่ยว ชีวิตจะไม่ตึงเครียดค่ะ ลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งการลงหลักปักฐาน และการมีชีวิตที่มั่นคง อยู่ในภพการงาน และจะย้ายเข้าภพแห่งโชคลาภและความสำเร็จ ส่งผลดีทั้งสิ้น ดาวราหูซึ่งเป็นดาวแห่งอริศัตรูเป็นเกษตร แปลว่าศัตรูคู่แข่งเก่งกาจมาก แต่คุณจะเก่งกว่าและเอาชนะคู่แข่งได้ ดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาอยู่จะเดินถอยหลังย้ายเข้าราศีกุม ดีด้านเครียดน้อยลง แต่เสียตรงลูกน้องดื้อมาก การงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างสูง ทำงานได้ตามเป้า ที่เคยถูกจับผิด โดนกดดัน จะคลายลง หายเครียด การเงินมั่นคงดี อาจได้โชคเป็นอสังหา บ้าน รถ ที่ดิน ระวังลูกน้องที่อาจจะอยากเลื่อยขาเก้าอี้คุณหน่อยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความมั่นคงในชีวิต เดินผิดปกติอยู่ในภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา และภพเรือนแห่งการริเริ่มใหม่ ส่วนดาวแห่งการริเริ่มใหม่มีมาตรฐานเป็นเกษตร ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าภพการงาน ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือต้องเดินทางบ่อย งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง หรือได้พบปะผู้คนเยอะๆจะดี มักมีไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์งาน การเงินดีด้านรายรับ มีเข้ามาเรื่อยๆ แต่มีเกณฑ์เป็นหนี้ ถ้าเป็นหนี้อยู่จะมีเงินใช้หนี้เป็นงวดๆ แต่ยังไม่ปลดหนี้ แม้มีเงินก้อนมาก็ยังไม่ปลด เอาไปใช้อย่างอื่นก่อน เจ้านาย ลูกน้อง สังคมเพื่อนฝูง สนับสนุนดีค่ะ ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวตัวช่วยจะย้ายออกจากภพมรณะ เข้าภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง แต่เดินผิดปกติ ดาวแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเกษตร ดาวแห่งการติดต่อสื่อสารจะย้ายเข้าภพแห่งการริเริ่มใหม่ ดาวมฤตยูยังคงเล็งลัคนา ดวงดีมีตัวช่วย แต่ต้องพยายามเองก่อน เพราะกว่าดาวจะช่วยต้องรอหลังวันที่สองตุลาคม งานมั่นคงแต่ปัญหาเยอะ อดทนทำไป จะรอดพ้นปัญหาได้แบบหวุดหวิด มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า แต่ต้องแสดงฝีมือก่อน ต่อเมื่อเติบโตแล้วจะราบรื่น ชีวิตความเป็นอยู่จะสะดวกสบายขึ้น การเงินน่าปวดหัว ต้องจำกัดจำเขียดไปก่อน แล้วจะมีผู้ใหญ่ยื่นมือมาช่วยเหลือทีหลังค่ะ ลัคนาราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดาวประจำตัวกำลังจะย้ายออกจากภพที่ดี เข้าภพมรณะ และมีการเดินผิดปกติ ดาวการเงินเดินถอยหลังจากภพแห่งความมั่นคง ไปสู่ภพแห่งการเดินทาง ดาวแห่งการเดินทางเป็นเกษตร ดวงโดดเด่นด้านชีพจรลงเท้า ที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางและการต่างประเทศ จะรุ่งเรืองเฟื่องฟู แต่ต้องเหนื่อย ที่อยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยได้ไปไหน ระวังงานจะจม ไม่ก้าวหน้า ต้องแอคทีฟเข้าไว้ ด้วยการออกไปพบปะผู้คน หรือออกเดินทาง จะช่วยกระตุ้นดวงให้ก่อเกิดรายได้ที่ทำให้ชีวิตมั่นคงขึ้น อย่างไรก็ตาม การเดินทางไม่ว่าใกล้หรือไกล ให้ระวังอุบัติเหตุ และควรระวังสุขภาพด้วยค่ะ ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวเดินถอยหลัง จะย้ายจากภพแห่งสังคมเพื่อนฝูง เข้าภพการเงิน ดาวการเงินเป็นเกษตร แต่ก็ค้นทรัพย์ด้วย ดาวพฤหัสจะย้ายออกจากภพเสียหาย มะเร็งลัคนา ชีวิตต้องพัวพันกับคนมากหน้าหลายตา มีทั้งมิตรและศัตรู มีเกณฑ์หาเงินได้เยอะจากการเข้าสังคม แต่ก็อาจเสียเงินเยอะจากการโดนหลอกโดนโกง หรือจากความละโมบของตนเอง ภาษีสังคมก็เยอะด้วย แต่ถ้าปลีกวิเวก ไม่ค่อยพบปะผู้คน ดวงจะตัน งานไม่ค่อยเติบโต ผู้ใหญ่ไม่ส่งเสริม ถ้าเข้าสังคมเก่ง อยู่เป็น คอยเอาใจนาย เอาใจลูกค้า ก็รุ่งเรืองได้ เหนื่อยแต่ต้องทำเพื่อความก้าวหน้าค่ะ ลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ดาวประจำตัวเป็นเกษตร แปลว่าเข้มแข็งมั่นคง ดาวการเงินและดาวโชคลาภอยู่ในภพที่ดี แต่จะย้ายเข้าภพแห่งอุปสรรคปัญหาและเดินผิดปกติ ดาววินาศจะเดินถอยหลังมาทับลัคนา แต่ได้เกณฑ์ดาวคู่โชคเทวฤทธิ์ แรกๆหาเงินได้เยอะ มีรายได้ใหม่ๆเพียบ แต่งานเต็มไม้เต็มมือจนไม่มีเวลาใช้เงิน พองานเบาบางลง เริ่มจะว่าง ดันมีภาระหรือมีคนมาช่วยใช้เงิน จนต้องประหยัด ฟุ้งเฟ้อไม่ได้ ควรวางแผนการเงินดีๆ ตอนมีเยอะต้องเอาไปลงทุนให้พอกพูนเร็วๆ พอมีเรื่องต้องใช้จะได้ไม่ฝืดเคือง สิ้นปีมีโชคลาภแบบลับๆด้วยค่ะ ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ดาวประจำตัวกำลังจะย้ายจากการเป็นปทุมเกณฑ์ เข้าสู่ภพแห่งการริเริ่มใหม่ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์ และเป็นดาวแห่งความสำเร็จ กำลังจะย้ายจากการทับลัคนา เข้าภพวินาศ ดาวราหูซึ่งเป็นดาววินาศเป็นเกษตร มีโชคใหญ่อาจได้แบบฟลุกๆ หรือได้แบบลับๆ รายรับมั่นคง แต่ใช้เงินเก่ง ส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องที่อยู่อาศัยและรถรา มีบ้านใหม่ รถใหม่ หรือปรับปรุงซ่อมแซมบ้านรถให้เหมือนใหม่ อาจมีงานใหม่หรือมีงานเสริม งานเยอะ เงินเยอะ เดินทางเยอะ เหนื่อยแต่สำเร็จ มีความเครียดสูง ต้องหาทางคลายเครียดด้วยค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องเล่าสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่มุมบนของคลิปนี้นะคะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ นิยายของเกดมีขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ